แล้วจะเอาเงินไหนรับของเนี่ย แล้วติมฮะว่า
ลุงครับ เอ่อพี่เลพี่พี่บังเขาเราเตอร์พังครับลุง
โอเค ตั้งแต่เมื่อวานเลยเหรอ
อันนี้เพิ่งแจ้งมาเมื่อเย็นครับลุง
โอเค เฮีย แล้วชิโร่อะตามชิโร่ได้ไหม อยากขึ้นอาวุธไอ้เหี้ยอยากขึ้นอาวุธมากๆเลยตอนเนี้ย เงินอยู่ที่ชิโร่อ่ะไอชิโร่บอกให้ผมบวกสองได้
ชิโร่ก็ไม่น่าอยู่นะครับลุง ตอนนี้
ไม่มีใครอยู่เลย
ใช่ครับใช่
สัตว์ เหี้ย หนึ่งไม้ต่อทุนแล้วกัน คุยได้อย่างงี้กูไม่กู้ใครแล้วไอ้เหี้ยกูไปกู้ TC ดีกว่าไอ้สัตว์ ขอกู้เดนนี่ดีกว่า เอาไปเล่นบาร์แม่งเลยไอ้เหี้ย ไม่มีใครอยู่ดีนะถือว่ามึงไม่อยู่เองนะไอ้สัตว์ เยชิโร่ มึงทำให้กูแบบว่า ต้องมาเล่นเองนะ เยชิโร่ แต่นี่หายไปไหนวะ ไอ้เฮียแดนนี่ดูดิ ไอ้เฮียมึงล้างเหรอวะเนี่ยเสียงระฆังอย่างดังอ่ะ มาละ แดนนี่ อันนี้ใครเนี่ย
ครับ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 ว่า
แดนนี่อยู่ปะ เรียกแดนนี่ให้หน่อยดิ
แดนนี่เหรอครับ ได้ได้ครับ แดนนี่แดนนี่แดนนี่ครับ อ่า ลุงลุงมาหาครับ ได้ได้ลุงลุงรอแป๊บนึงครับ
ได้ได้ได้
ลุงลุงยังไม่ติดต่อเลยนะครับเดนเดนนี่ให้ถาม เดี๋ยวแดนนี่มาครับ
อ่าไอ้แก๊งฮกซุนที่เราชิงเจ็ดเทพแล้วคะแนนมันการันตีทั้งคู่เนี่ยเหมือนว่าหัวแก๊งเขามาช่วงประมาณสี่ห้าทุ่มนะครับถ้าเข้ามาเดี๋ยวผมบอกลุงอีกทีนึงให้เรื่องลุงไปเจรจา
ว่าไง โอเคโอเค
ที่เราจะไม่เล่นกันโอเคได้ครับลุง
น่าจะรอคุยกับแดนนี่ครับ
ได้ได้ได้
ได้ได้ ได้แล้ว ลุงลุงรอแป๊บนะครับแดนนี่กำลังมาครับ
ได้ครับได้ ยืมสักสองล้านนะ ยี่ขอลงสักสองล้านได้ปะ รอบนี้ผมจะเอากลับเว้ย จริงๆเอาแบบตั้งใจเล่นนะเอาแบบชัวร์ make sure ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะแล้วค่อยเล่นอ่ะ เอาจริงๆ เอาแบบเน้นชัวร์ เที่ยวต้องได้บ้างสิวะไอ้สัตว์ไม่ใช่จะเสีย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 อย่างเดียว โอ้โหจอดฮอ แล้วนี่กู้เงินหน่อย
ครับลุง อะไรนะครับ
กู้เงินหน่อยเด
ตรงไหนเดี๋ยวกูไปรับก็ได้ที
ให้ทำอะไรนะครับลุง
กู้เงินหน่อยเดกูกู้เงินมึงได้ไหมแบบเงินมึงอะ แบบไม่มีดอก
ตรงไหนมึงบอก
เอ่อ
ได้ไหม
ดิกูไปรับ
เอ่อเงินเงินผมน่าจะไม่มีครับลุงเอ่อทากะกับโชคยังไม่ได้คืนเลยครับ
อ๋อไอ้ทากากไอ้โชคยืมไปเท่าไหร่
ใช่ยืมอยู่ครับยืมไปหกล้านครับ
โอ้หกล้าน
ใช่ แล้วก็มีฮิโรชิยืมไปอีกห้าล้าน
กูขอหมูมึงได้ปะ
ครับ <laughs> ไม่ได้ครับลุง
เอางี้กูยืมห้าล้าน
ครับ
ยืมห้าล้าน
แต่ถ้าไม่เสียดอกมันมันไม่ได้อยู่แล้วครับลุงมันก็คือถูก
อ่ะเสียดอกไม่เป็นไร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 
ถูก ได้ครับ
ห้าล้าน
ได้ครับ สักครู่นะครับลุงแป๊บ
เที่ยผีพนันนี่หว่าแต่ไอ้ที่ยืมยืมไปเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยผีพนันทั้งนั้นไอ้สัตว์ เหี้ย
ลุงเลขอะไรครับ
หนึ่งสองห้าสองครับ หนึ่งสองห้าสอง โอเคครับครับ
เรียบร้อยครับลุง ครับ
ไม่ได้ทำสัญญาอะไรเลยเหรอ ไม่มีใครเห็นด้วยนะ มันปกติการยืมเงิน TC เนี่ยมันต้องทำสัญญากันปะ ไม่ทำสัญญาเหี้ยอะไรเลยเหรอ ตัวเตตัวเต
อันนี้คือผู้ TC มาส่งเงินแก๊งให้เอแซปเลย สมาชิกดีเด่นส่งเงินตรงตลอดแส